ของกวินนะอาจารย์ตรวจแผนม.4 ให้ในเรื่องของการนำธาตุไปใช้ประโยชน์และผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต อันนี้ของเราไม่ต้องมีชื่อผู้สอนใช่ไหมของยานิสาเขามีชื่อผู้สอนนะตรงหัวข้างบนน่ะ น่าจะอยู่ข้างบนหรือข้างล่างวันที่สอนนั่นแหละ นี่จะไม่แน่ใจนะว่าต้องมีหรือเปล่า ไปเช็คคำให้มันถูกนะอันนี้น่าจะมากขึ้นนะไม่ใช่มากขั้น ไอ้ที่อาจารย์วงกลมนี่คือเช็คให้ถูกนะ เนี่ย สารใช้ทำอะไรเนี่ย ไปเช็คคำให้ถูก เนี่ยธาตุในหมู่8นะอันนี้ไม่มีหมู่18นะ หมู่ 8A สำหรับสมรรถนะสำหรับผู้เรียนเนี่ย มันจะต้องติ๊กบ้างไหม ของกวินไปในเรื่องของการ สืบค้นข้อมูล ก็อาจจะมีข้อ5ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี แล้วก็กวินมีการนำเสนอ ก็อาจจะใช้อาจจะมีข้อ1ความสามารถในการสื่อสารเนี่ย นะต้องติ๊กหรือเปล่าหรือไม่ติ๊กก็ได้ แต่ถ้าที่มันเกี่ยวข้องกับในแผนน่ะน่าจะมีต้องติ๊กก็คือข้อ1ข้อ2อาจจะใช้ด้วยก็ได้ความสามารถในการคิดวิเคราะห์อะไรเงี้ย แต่น้อยหน่อยแต่ที่จะหลักๆเลยก็คือข้อ1และข้อ5ส่วน หัวข้อที่6คุณลักษณะอันพึงประสงค์เนี่ย มันต้องติ๊กบ้างไหมซื่อสัตย์สุจริตมีวินัย ใฝ่เรียนรู้อะไรเงี้ย หรือเปล่า ทำไมไม่ติ๊กเลย อันนี้เวลาพูดถึงธาตุอลูมิเนียมแล้วเราเขียน Al เนี่ยเป็นตัวย่อของสัญลักษณ์ของธาตุเนี่ยให้วงเล็บไปแบบนี้ที่อาจารย์เขียนให้นะ อันนี้น่าจะเขียนผิดนะ ควิซอันนี้อาจารย์เดาไว้เพราะว่าอยากจะดูควิซของเราอาจารย์ดูเห็นข้างหลังละ นะเห็นตัวอย่างควิซข้างหลังละ ขั้นตอน อันนี้อาจารย์กำลัง ไม่แน่ใจว่ากิจกรรมของเรา มันจะอยู่ ระหว่าง2ขั้นตอนหรือเปล่าขั้นตอนที่2ก็คือขั้นสำรวจและค้นหาเพราะว่า ของเรามีการให้นักเรียนแบ่งกลุ่มแล้วก็ไปสืบค้นหาข้อมูล ซึ่งมันไม่ใช่ขั้นตอนอธิบายข้อมูลนะไม่ใช่ขั้นตอนอธิบายความรู้ มันเป็นขั้นตอนที่จะให้เด็กไปสืบชื่อมันก็บอกแล้วค้นหาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแบ่งกิจกรรม ที่เราเอามาจากเล่มอสมท นะส่วนหนึ่งต้องมา ไว้ในขั้นตอนสำรวจและค้นหา เนี่ยไอ้แบ่งกลุ่มออกเป็น5กลุ่มกลุ่มละ6คนโดยทำกิจกรรม40 นาทีเนี่ย40 นาทีของมันทั้งหมด เราอาจจะให้เด็กสืบค้นกี่นาทีกลับไปดูในกิจกรรมนิดนึง เนี่ย ทำกิจกรรมเนี่ย40 นาทีทำกิจกรรม40 นาทีพอไหมสอน60 นาทีเนี่ยกว่าแต่ละกลุ่มจะมาพูด สืบค้นข้อมูลมากไปไหม40 นาทีเนี่ย นะมันรวม50 นาทีเลยเนี่ยมันเต็มชั่วโมงไปหรือเปล่า มันเพียงพอไหม เนี่ย1 ชั่วโมงอ่ะ60 นาที50ก็เหลือ เวลาอะไรนิดหน่อย10 นาทีเหรอเดี๋ยวดูจัดการบริหารเวลาด้วยนะ แล้วก็มันน่าจะอยู่ในเรื่องของการที่ให้นักเรียนเขาสืบค้นข้อมูลแหละอยู่ในขั้นสำรวจและค้นหาเอามาใส่ แล้วก็เราก็วางเนี่ยรายละเอียดเนี่ยทำอะไรบ้างเนี่ย วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนู่นนี่นั่นน่ะใส่ลงมาสิเนี่ยทำไมไม่ใส่ใส่ลงมาเลยเนี่ย อภิปรายก่อนทำกิจกรรมเราไม่มีเราก็คือเราจะทำตามนี้เลยก็ได้อภิปรายก่อนทำกิจกรรมนิดนึงครูก็พูดถึงในเรื่องของ ธาตุที่อยู่ในตารางธาตุธาตุไหนเอามาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันบ้างธาตุไหนที่ เอามาใช้แล้วมีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตสิ่งแวดล้อมคนอะไรเงี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เอามาใส่ลงไปในขั้นตอน สำรวจแล้วก็ค้นหาไปเลย ส่วนในขั้นอธิบายความรู้น่าจะเป็นส่วนของที่ให้นักเรียนมานำเสนออันเนี้ย แล้วเราก็อาจเด็กนักเรียนนำเสนอเสร็จปุ๊บเราก็อธิบายความรู้เพิ่มเติมจากที่เด็กนำเสนอก็ได้จะอยู่ในขั้นตอนนี้เพราะฉะนั้นกิจกรรมของเรา กิจกรรมที่เราเลือกมาอันนี้กิจกรรม 2.7 อันนี้ มันจะแบ่งเป็น2ขั้นของการสอนของเราใน 5E นะมันจะเป็นขั้นเดียวไม่ได้เพราะมันจะเป็นแบบขั้นที่มีทั้งสืบค้นแล้วก็นำเสนอเพราะฉะนั้นเราสามารถแบ่งเป็น2ขั้นได้อธิบายใหม่ด้วยเพิ่มเติมแล้วก็อธิบายด้วยว่าให้ แต่ละกลุ่มเนี่ย หาธาตุ ใน ขอบเขตไหนบ้าง จะเป็นธาตุอะไรก็ได้ในตารางธาตุกลุ่มละกี่ธาตุ อะไรอย่างเงี้ย ขอบเขตตรงนั้นก็อธิบายแล้วงั้นเขาก็จะไม่รู้ว่าก็คงจะกลุ่มละ1ธาตุหรือไง หรืออะไร แล้วก็จะไม่แน่ใจว่าไอ้วิชาเอเนี่ย เรียนเรื่อง ประโยชน์ของธาตุเนี่ย มันอยู่ในขอบเขตของหัวข้อเรื่องอะไร โครงสร้างอะตอมเหรออ๋อตารางธาตุใช่ไหม เพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนก็จะต้องรู้จักตารางธาตุมาแล้ว อาจจะต้องแบบ อาจจะเพิ่มเติมไหมว่า เพื่อทบทวนในเรื่องของตารางธาตุ ก็ไอ้ธาตุที่เขาหามาเนี่ยก็ให้ระบุด้วยว่ามันเป็นธาตุใน หมู่ไหน มีเลขอะตอมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมรายละเอียดนอกจากตัวประโยชน์ของเขาโทษของเขาอะไรอย่างเงี้ย นะเพื่อให้มันมากขึ้นแล้วเป็นการทบทวนความรู้ในตารางธาตุด้วย อยู่ในกลุ่มอะไรด้วยกลุ่มอยู่ในธาตุหมู่ไหนหมู่ A หรือว่าหมู่ B อะไรเงี้ย representative หรือทาง โลหะ transition อย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยแบบขยายความขึ้นมานิดนึงให้มันดูมีอะไร นะแล้วก็มานำเสนอใช่ไหมนำเสนอเนี่ย การทำกิจกรรมตรงเนี้ย40 นาทีแต่ว่าต้องแจงนิดนึงนะว่าให้สืบค้นกี่นาที นำเสนอกี่นาทีการนำเสนอนั้นกลุ่มแต่ละกลุ่มอ่ะกลุ่มละกี่นาที นะอันนี้เป็นตัวอย่างใช่ไหมที่ตัวอย่างตรงนี้ควรจะต้องอยู่ในขั้นตอนที่2ไม่ใช่ขั้นตอนที่3แล้วอันนี้ขั้นตอนที่5เนี่ยสรุปกิจกรรมประโยชน์และผลกระทบ ของการใช้ร่วมกันนี่คือ จะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยมาสรุปร่วมกันใช่ไหมไม่ต้องเขียน มันไม่เข้าใจ สรุปกิจกรรมประโยชน์และผลกระทบของการใช้ธาตุจบ ร่วมกันนี่คือถ้าจะร่วมกันจริงๆต้องอธิบายมากกว่านี้แบบนี้ไม่เข้าใจ เครื่องมือวัดผล เครื่องมือวัดผล วิธีวัดผลเนี่ยมันก็คือตรวจใบงานตรวจอะไรแล้วแต่เครื่องมือเนี่ยน่าจะเป็นแบบประเมินถ้าเราไปดูจากข้างล่างนะเนี่ย จากด้านอื่นๆเนี่ยอย่างด้านทักษะกระบวนการอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบประเมินทักษะกระบวนการวิสาตรงนั้นตรงเนี้ยก็ต้องเป็นแบบประเมินอะแบบประเมิน การสืบค้นข้อมูลหรือแบบประเมินอะไรเนี่ยสักอย่างตรงเนี้ย จะไม่ใช่ตรวจใบงานที่มันซ้ำกับวิธีวัดผลนะอันนี้สองอันนี้น่าจะเหมือนกัน อันนี้เวลาที่ไอตัวเนี้ย เนี่ยมันเป็นด้านของความรู้เพราะฉะนั้นเนี่ย นำเสนอข้อมูลสืบค้นเนี่ย สร้างสรรค์เนี่ยกับน่าสนใจมันจะไม่เกี่ยวข้องกับความรู้ละ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นความรู้อาจจะเป็นนักเรียนสามารถที่จะนำเสนอสืบค้นข้อมูลได้อย่างถูกต้องตามหลักเคมีหรืออะไรอย่างเงี้ยตามหลักการวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย นะอาจารย์คิดว่าประมาณนี้ ลองดู เพราะมันเป็นด้านความรู้ไงมันไม่ได้ด้านแบบ นำเสนออะไรอย่างเงี้ยมันคนละด้านกันไง มันเป็นด้านของความรู้เพราะฉะนั้นต้องรู้ว่าเด็กมีความรู้เกี่ยวกับธาตุนั้นมากน้อยแค่ไหน รู้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนำ การโชว์ตัวอย่างการนำมาใช้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยด้านความรู้จะเป็นแบบนี้ซึ่งตรงนี้มันก็สัมพันธ์กับแบบประเมินตรงเครื่องมือวัดด้วย นะ มันควรจะต้องไม่ซ้ำกัน เนี่ยทำไมมันซ้ำกันแล้วก็มันควรจะเป็นแบบประเมินเห็นไหมคนอื่นเขาเป็นแบบประเมินหมดแบบประเมินแบบสังเกตอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมเป็นแบบประเมินเครื่องมือวัดคือแบบประเมินแบบสังเกตแล้วแต่ เพราะฉะนั้นตอนนั้นไม่ใช่ให้ไปปรับแก้ด้วย อันนี้เป็นใบงานประโยชน์และผลกระทบของธาตุ ของการใช้ธาตุนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ฟอนต์ไม่ใช่ฟอนต์อังสนาไปปรับฟอนต์ให้ถูกต้องแล้วก็จะให้เด็ก จับคู่ใช่ไหม รูปมันยังดูงงๆอยู่นะ เปลี่ยนจากการจับคู่เราอาจจะเป็น ทำเป็นตารางทำเป็นชื่อธาตุอยู่ข้างบนไหม แล้วเขียนข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4แล้วให้เด็กตอบดีไหมดีกว่าจับคู่ไขว้แบบนี้มันงง คือจับคู่แบบนี้มันเหมือนเป็นเด็ก ประถมอ่ะ ถ้าเอาอย่างนี้เราก็บอกไปเลยว่า จงบอกผลกระทบ หรือประโยชน์ของธาตุดังต่อไปนี้หรือว่า ประโยชน์ หรือผลกระทบ ดังต่อไปนี้ คือ ของธาตุชนิดใดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้อ1ขัดขวางการทำงานของเอนไซม์ แล้วก็ให้ตอบว่าคือธาตุอะไร ติดไฟง่ายเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงคือธาตุอะไร ไตมีผลทำให้ไตทำงานผิดปกติคือธาตุอะไรอาจารย์ไม่อยากให้จับไขว้แบบเนี้ย คือเด็กชอบเหรอมันไขว้ไปไขว้มาแบบเนี้ย ถ้าจะให้มันน่ารักควรจะทำเป็นสี่เหลี่ยมเป็นช่องเพราะนั่นมองอย่างเงี้ยมันดูงง มันดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยอยากจะให้เด็กจับคู่ควรจะทำเป็นช่องสี่เหลี่ยมหรืออะไรอย่างเงี้ย นะถ้าเด็กชอบในเรื่องของการจับคู่นะ ในส่วนของวิทย์ที่จะให้เด็กทำก่อนเรียน อันนี้น่าจะเขียนผิดใช้ทำกระเป๋าบรรจุน่าจะเป็นกระป๋องไหม เช็คด้วยนะเวลาที่เราเขียนพวกนี้ เด็กเขาจะงงได้นะ เขียนคำบางทีก็กลับมาเช็คตัวเองมันมีแค่5ข้อเช็คด้วย ว่าเราเขียนผิดเขียนถูกตรงไหนบ้าง โอเคปรับแก้ประมาณนี้นะ